เพราะว่าคนที่มาทีหลังเนี่ยทำอะไรก็ตามคนก่อนๆหรือว่าแม่ทีมที่เขาชอบเรียกกันใช่ไหมครับก็จะได้ประโยชน์เหล่านั้นแล้วคนที่มาทีหลังก็จะเสียเปรียบ ซึ่งวันนี้จากความเข้าใจตรงนั้นนะครับว่าเราเคยเป็นตัวแทนมาเนี่ยเราก็เลยสร้างระบบกับแบรนด์โรสโกซึ่งเป็นระบบที่ไม่มีเสือนอนกิน มาทีหลังสำเร็จกับโรสโกได้ไหมคือผมเข้าใจนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปมักจะมีความคิดว่าทำอะไรก็ตามคนก่อนๆหรือว่าแม่ทีมที่เขาชอบเรียกกันใช่ไหมครับก็จะได้ประโยชน์เหล่านั้นแล้วคนที่มาทีหลังก็จะเสียเปรียบนะครับซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดแบบนั้นกับการทำแบรนด์ออนไลน์หรือว่าขายออนไลน์นั่นเองนะฮะแต่ต้องบอกว่าสำหรับบริษัทนี้หรือว่าแบรนด์โรสโกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ถามว่าเราเข้าใจไหมว่าคนจะมีความคิดแบบนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจว่าหลายๆคนมักจะมีความคิดแบบนั้นว่ายังไงก็ตามคนที่มาก่อนจะได้เปรียบและคนที่มาทีหลังยังไงก็เสียเปรียบอยู่วันยังค่ำต้องบอกแบบนี้ว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่เคยเป็นตัวแทนมาก่อนเราก็เลยเข้าใจไงว่าการที่เราเป็นตัวแทนเราตั้งใจเราทุ่มเทเราทำสุดตัวถามว่าวันนี้เราก็อยากที่จะสำเร็จเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้จากความเข้าใจตรงนั้นนะครับว่าเราเคยเป็นตัวแทนมาเนี่ยเราก็เลยสร้างระบบกับแบรนด์โรสโกซึ่งเป็นระบบที่ไม่มีเสือนอนกินให้ไม่มีรูปแบบว่าลูกทีมทำ แล้วแม่ทีมอยู่เฉยๆแล้วแม่ทีมได้มันไม่ใช่แบบนั้นระบบโรสโกออกแบบมาเพื่อให้ทุกๆคนลงมือทำแล้วได้ประโยชน์จากที่ตัวเองลงมือทำมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมวันนี้คนที่สำเร็จในโรสโกมากมายจึงเป็นคนที่มาทีหลังจำนวนมากเพราะวันนี้โรสโกเชื่อมั่นครับว่าการที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นมันต้องแลกมาด้วยความตั้งใจความพยายามและการลงมือทำไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการมาก่อนหรือมาหลังแค่นั้น